สวัสดีผู้ติดตามทุกคน My name is Sam คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นกล้ามแขน โดยไม่ใช้อุปกรณ์เลย ใช้แต่ bodyweight ล้วนๆ วันนี้จะมาสอนท่าเล่นกล้ามหลังแขน ด้วยวิธีการง่ายๆ นั่นก็คือท่าวิดพื้น วิดพื้นง่ายๆ โดยขั้นตอนที่เราจะทำให้กล้ามแขนขึ้น โดยท่าวิดพื้นนั้น มีวิธีการง่ายๆก็คือ ปกติเราจะวิดพื้นตามสไตล์ที่ตัวเองต้องการ แต่การวิดพื้นในรูปแบบที่ต่างกัน มันย่อมได้กล้ามที่แตกต่างกัน เช่น วิดพื้นแบบกว้างจะได้หน้าอกด้านข้างซะส่วนใหญ่ วิดพื้นแบบชิดแคบ จะได้หน้าอกช่วงตรงกลาง วิดหน้าอกเลื่อนมือลงมาต่ำหน่อยจะได้หน้าอกตรงนี้ ตรงด้านล่าง ส่วนข้างบนก็จะได้หน้าอกส่วนข้างบนนะครับ ถ้าขยายออกมาหน่อยก็จะได้ด้านข้างส่วนข้างบน มันก็มีวิธีการที่แตกต่างกันไป แต่ที่จะทำหลังแขนก็คือให้เราทำมือแคบๆระหว่างหัวไหล่เลยครับ หัวไหล่ตั้งไว้ที่หัวไหล่ แล้วเวลาเราวิดไปพยายามอย่าเปิดศอกออกด้านข้างแบบนี้ มือให้ตรงแบบนี้ วางมือให้ตรง เสร็จแล้วเราก็วิดลงไปโดยการใช้บีบข้อศอกเข้าหาตัวให้ได้มากที่สุด โฟกัสที่หลังแขน ยิ่งเราเอาเข้ามามากเท่าไหร่กล้ามแขนเราก็จะได้ เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตจำลองการวิดพื้นด้วยการเล่นหลังแขน เดี๋ยวเราไปดูการจำลองเหตุการณ์ โดยการเล่นกล้ามแขนด้านหลังโดยการวิดพื้น เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตสัก 20 ถึง 30 ครั้ง ไปดูกันเลย ผมว่าท่านี้นะ เล่นประมาณ 15 ครั้งสำหรับมือใหม่เพิ่งหัด ผมว่ากำลังดี ถ้า15 ครั้งเนี่ยกำลังดี ถ้า 20 เนี่ยสำหรับคนที่มีกำลังวังชาเหมือนกับผม ก็พอที่จะ 20 ครั้งทำไป 4-5 เซต อันเนี้ยถือว่าสุดยอดเลย ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดี 3-4 นี่มันอาจจะเยอะเกินไป เราอาจจะทำได้สักเซต2เซตแล้วเราก็หมดแรงไปเลย แทนที่เราจะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ เรากลับสูญเสียแรง แล้วก็ใช้แรงส่วนอื่นไป ท่านี้มีประโยชน์ยังไงก็คือ มันมีประโยชน์กล้ามเนื้อหลักๆ 3 กล้ามก็คือ 1 กล้ามแขนด้านหลังได้แน่ๆ 2 กล้ามหน้าอกได้ แล้วก็ 3 กล้ามท้อง กล้ามท้องนี่ก็คือว่าเวลาเราทำตัววิดพื้นขนานกันกับพื้นแล้วเราเกร็งไง แล้วเราเกร็ง มันก็จะทำให้ได้กล้ามโดยอัตโนมัติ เป็นไง อยากให้ทุกคนไปฝึกดูถ้าอยากหุ่นดี แต่มีเวลาน้อยก็ลองเอาท่าพวกเนี้ยไปฝึกดู มันเป็นท่าพื้นฐานท่าเบสิกที่ทำให้เราสามารถมีหุ่นที่ดี แม้อยู่ในบ้านไม่มีเวลาออกไปหรือขี้เกียจออกไป ก็สามารถมีหุ่นที่ดีในบ้านได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ แล้วแต่นะ กดก็ได้ไม่กดก็ได้ ไม่ได้บังคับกัน แต่อยากให้ทุกคนได้กดถูกใจ เพราะว่าก็อยากให้กดอ่ะ ก็กดแชร์ออกไปเพื่อนๆได้ดู ใครที่อยากให้เพื่อนมีหุ่นดี อยากให้เพื่อนมีหุ่นดีก็กดออกไป แล้วก็กดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดลงไป แล้วพบกันใหม่กับผมแซมในคลิปต่อไปครับผม อยากรู้ท่าไหน อยากรู้อะไร คอมเมนต์ไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย